พบกับ DooNoob Channel วันนี้ยังอยู่กันในเกม Escape from Tarkov และ quest ในวันนี้นะครับเป็นของ Therapist นะครับ ต่อจาก Sanitary Standard Part หนึ่ง วันนี้ก็จะมาทำเป็น Part สอง นะครับ ซึ่ง quest นี้ก็จะเหมือนกับ Part หนึ่ง เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องหา Gas Analyzer จาก หนึ่ง อันเพิ่มเป็น สอง อันนะครับเพื่อส่งมอบให้กับ
Yeah.
Therapist เพื่อผ่าน quest นี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะมาที่ map เดิมเลยนะครับ ที่ชื่อว่า Factory และอย่าลืมกุญแจนะครับ Pumping Station Front Door นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดเดิมนะครับ ซึ่งเคยทำไปแล้ว ชื่อว่า Sanitary Standard Part หนึ่ง นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปจุดที่เราจะต้องเปิดกุญแจนะครับ ตามแผนที่นี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กุญแจไขเข้าไปกัน ดูว่าเราจะเจอ Gas Analyzer หรือเปล่า
Oh no!
ก็ยังไม่เจอนะครับ
Wow.
เอาละครับสำหรับคนที่ตามหายังไงก็หาไม่เจอนะครับสำหรับ Gas Analyzer วันนี้เราจะมาทำโดยการใช้
Yeah.
Hideout ตรงนี้นะครับ เราจะทำการสร้างมันขึ้นมาเลย ให้เราเข้ามาที่ Hideout ของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Hideout แล้วนะครับ ให้มาที่ชื่อว่า Workbench นะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับ
Yeah.
ในการสร้าง Gas Analyzer นะครับ สิ่งของที่เราต้องมีก็ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเรามีของนี้ครบแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม Start แต่ตอนนี้ผมกดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีน้ำมันนะครับ เชื้อเพลิง ซึ่งเราจะต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ
Yeah.
Generator แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปครับปึ๊บ แล้วเราก็กลับไปที่ Workbench ใหม่ นี่นะครับ กดปุ่ม Start ได้แล้วครับ แล้วก็ Auto เลยนะครับ แล้วก็ Handover ไปเลย ก็จะใช้เวลาในการสร้างทั้งหมด สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเปิดทิ้งไว้ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่ง อันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็รอคราฟอีกประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็จะสามารถส่ง quest ให้กับ Therapist ได้แล้วนะครับ ก็เป็นเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับ quest นี้ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม